แต่ก่อนไม่เคยเอาถ่านเลย เดี๋ยววันนี้สมรสจะเอาถ่านให้ดูสมรสบอก จอสูงแท้เฮ้ย
เอานี่เด้ตามมันแหล้ว บ่ลงง่ายแล้วล่ะ
ไปใช้ได้น่ะนะ
เจ้าสอบปุ๋ย
ชอบจะใช้เอง
กิโลสี
บรรยากาศ ช่วงแรงๆบรรยากาศสดชื่นผัวข่อยใส่สีแดงอยู่เบิดปี
ตะเวนคำลง มือจกทงและยางเลาะบา
พ่อกับลูกใส่แต่สีแดง
ถูกหรือแพงแดงไว้ก่อนรู้จักไหม ครับ ครับ ครับ
วันนี้มาขวดถ่าน
โอ้
เดี๋ยวหมดพลังมันบ่ได้นี่อ้อหมดพลังมันบ่
มาควัดถ่านนะทุกคน พยาบาล
ได้ก็ดี
พยาบาล
อ้อเอาอันนี้มาโกมโลดแบบปิด
พยาบาล หน้าไผนี่นะ
หน้าบักลัง
คือเป็นตะเขียดหน่อยหลายแถววะ แกเขียดเนาะแกเขียดหน่อยยาม แมลง
อ่ะคุณนุ่มอยู่ดอก เอ้า
บรรยากาศยามแมลงเด้อพี่น้อง อีตาบอยจะมาควัดถ่าน กับพี่อ้ายชมรส คนโสดบ่มีแฟน
ค่อยทอแขนผู้สาวบ่มอง
ผู้สาวมองข้าม
เขาปล่อยให้แขนโป้ง
ผู้ ผู้ <laughs> ผู้สาวมองความ
เฮ้ยเนาะ
จังไดกูก็บ่เชื่อกูได้จับแล้วคือบ่ว่าเนี่ยพยาบาล
แน่ไหนกันนักจะค่อยยางกังเกาะเกาะเกาะ
โอ้ยจับนะพยาบาลมันคือเว้าอย่างหมู่แท้
เอ้า
เนี่ยอยู่ดิ
เฮ้ยจำ
เด็กซี่
แขนนี่มันก็บ่แห้ง
เนาะ ใครสิไปให้นอนนำเด้ติ
ไปสิให้นอนนำ
ฟอร์ดเรนเจอร์จะไปไสนั่นน่ะเห็นแต่ดากนั่นน่ะเออเออถึกดาบมักจกชะน้อ ระวังถึกดามมักจก
อ๋อบ่จบสิ
ดามมักจก
ไงไง
ลุงชมรถโอ้
มันไงมันไงมามาโอ้
ย
ไปแม่พาเพื่อนเมื่อไป
เมื่อจะได้มอเตอร์ไซค์คนเดียวซะ
โอ้แต่ทับมือบ่ก็จะ เพื่อนหันได้เรียกวันแล้วว่า
เนาะ
แต่เป็นบ่เชื่อของเลย
สิออกแล้วสิออกแล้วอันผู้คุดนี่ก็ลีลาคักเด้อพี่น้อง ผู้คุดน่ะก็จะแม่นเอาลอคือเจ้าของ
โอ้ย
เอาก็จะเฮ็ดก็เฮ็ดเอาออกแล้วแม่
คัก
เสียเวลา
พุ่นอีตาบอย
อ้าวก็มันออกเป็นเพนก็กึบโลดบ่ได้ให้มันพลัน น่ะโอ้บ่เป็นเลยนี่
เต้นเต้นเต้
ก็ใจฮ้อน
นเต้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 น
และทาน
จังไหนมันจะสิบ่แตก
บ่แตกก็เอาไปแทงแหละเอาไว้น่ะมันสิปิดง่ายแต่
ฟอร์ดเรนเจอร์อย่าไป
เบิ่งเบิ่งลูกไม่จะตกใส่
ตัวนี้ก็ ไม่แตกก็แตกรู้แล้วสิเป็นหยังตามจริงมันต้องเอาออกมาแบบนั้นก็ได้
มาลูกมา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 
โอ้ย
นั่น
โอ้คือเห็นถ่านแต่หัวปีแท้
เมืองทานสิคิดดาบคนอยู่ดอก ลุกแล้วแม่
ไผเผาทานคือเผาปิ่นเขาวะ
โอ้มันจะถ่าน
เอาโลด มันดึงมัน
มันจะถ่านล้วนๆเลย
เอาลูกพี่โจ๊กมาข้างนอกสิครับข้างนอก
ไปไปไป
เบิ้งลุงรถจกทาน
ดังดำเมื่อล่ะคุณ
โอ้ยเสียดายคนเด้เนาะคนอาบน้ำบ่แห้งแล้วเนาะ คนอาบน้ำบ่แห้งแล้วไปไปใส่บาดนี้
พี่มาพี่แม่มายืนนี่พี่ อ้วน
ฮะ
มายืนนี่พี่
แต่ที่ท่านน่ะต้องเป็นท่านดินเป็นดิน
อืม
ปูไว้รถสอบ
เบิ่งก้อนเบิ่งก้อนสวยงาม เป็นแท่งเป็นแท่ง
ท่านเขาถูกเอาเองก่อก็ได้หลายพร้อม
ผู้ใดมามั่งให้นี่ผู้ใหญ่บ้าน
เนาะ ดำ
อันนี้คือพ่อใหญ่บ้านบ้านน้อยเด้อจ้า
บ่แม่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเด้อ
บ่ใหญ่ <laughs> บ่แม่นพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วเขาว่า
แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรแนะนำตัวสิผู้ใหญ่บ้านป่อง
ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้าผู้บ่าวขอดทานนั่น โสดบ่มีแฟนเด้อจ้ารอบ่
ลงมา
คันผู้ใดว่ารอก็คอมเมนต์มา
อืม
กดไลค์ให้พร้อมเด้อจ้าเด้อ
โอ้ขายตัวได้แบบนี้
ทักแชทมาเลยเดี๋ยวไปส่งถึงหน้าบ้าน
ขายตัวขายตัว ขายตัวได้แบบนี้
ขายตัวขายหำใหญ่ คนไม่มีแฟนไปหา
ตาย
ไปหาเซิงได้วันละหมื่น อีตานั่นว่าอีตายังปั่นจักรยานนะเฮ้ยใช้ปอกหำอย่างดี <laughs>
โอ้คนเหนือนะบอก
ไปเลยเลยเริ่มเย็บเลย
เออ
ชอบนั่น ไปเรื่อยๆอุ้มขึ้นแล้วบาดนี่วิทย์ป้า
อีตาบอยลุยแล้ว
โอ้ยยัดเอาก่อน มือนี่ของเจ้าของสองสอบต้องยัดเต็มที่ เฮ้ย
คอยเอาบริเรือหอดกาบ
เดียวงัดเป็นที่ให้กันให้
ทาน
เออแม่นแจ้วโควิดบาดนี่เอาเข้าไปเนาะ
สอบลงเนาะพยาบาล
ฮะ
สอบลงเหรอวะ
ผัดให้นี่ ทำเนี่ยอาบนี้
อามื้อละสิบเทื่อโลด จะได้หล่อๆ
เก่ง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 
เก่งและตีนแข้งขาลายเลยลูกเจ้า
มาแล้วกัน มาแล้วก็สิได้มาลอกมาเล่มเอาทีมันคือเก่า
มือยังกอเนาะอีทเนาะ
เอ
โอ้
อมาแล้วอยู่แล้วนะ
สิเว้ามื้อนี้มันก็บ่แม่นแล้วเนาะ
คือสิไต่ไฟเอาสปอตไลท์ไปเปิด
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน
เออ
ไปเวียกยัง
อะบ่ล่ะเล่นได้คือกันเล่นก่อนคืนนั่น
ไปเฮ็ดเวียกยัง ที่เขาจะสอบมื้อนี่
เรื่องนะ ตัวยึดบ่เป็นนะ
เอาล่ะเห็นหง
โอ้เฮ็ดได้เบิดนะ
นี่แกคอยปูนให้
เฮ็ด พี่เล่นพี่เล่น
สวัสดีครับก่อน น้องฟอร์ดสวัสดีครับก่อน
เอาเด้อ
เจ้าของเจ้าของช่อง
ใส่เพื่อไว้สปอร์ตเอา
แนะนำตัวนะเจ้าของช่อง
เก็บให้เบิดเลยได้นี่ลง
เอ้ย
สวัสดีครับผมมื้อนี้บอย
ไก เอ้
โนล่า
เออ
อีสานบ้านปลาย สิพามาขวดถ่าน วิถีคน อีสาน
เออ
เขาก็บ่ไว้แต่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องไว้แต่นึ่งข้าวเป่าไฟ
ไปย่าง
เออไว้ย่างนั่นย่างนี่ตัว
อืม หนึ่งเผาใส่แก๊สก็ได้อยู
คันซื้อเขามันก็แพง่เขาก็เฮ็ดเอา อยู่แบบเพียงพอและพอเพียง
เขาก็ใส่แก๊ส
เผาถ่านไว้แต่ใส่ในครัวเรือน
เออ
โอ้ย
แก๊สก็มีเขาก็ใช้ปรับปรุงกันไปเพื่อสิประหยัด
สิลงนะ
อ้าว
ค่าใช้จ่ายพี่น้องถ้าสิใช้แต่แก๊สหลายก็เปลืองเงิน
ตัวนี้ได้โคตรยาก
นะ
แก๊สมันมีอ้อนได้เหรอถ้าว่าเรียก
ใครสนใจทานก็สั่งได้เด้อครับเด้อผู้ใหญ่บ้านป๋อง
ไม่เข้า
จึ๊บ
อืมเมืองทานมีแต่ก้อนงามๆพี่น้องส่วนแข็งโป๊ะ
ส่วนท่านมือไอ้เปื้อวะ
กระชอบ
ก็ชอบ
ได้เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้า
ใครอยากเบิ่งรอบหน้าเฮ็ดจั่งใดวิธีเฮ็ดถ่าน
แล้วของค่อยนะแล้วเพิ่มยึดตามมันเขาจะอุ้มหุ้นแทน
กดติดตามนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิพามาเอาฟืนลงแล้วก็เผา เขาสิเฮ็ดแนวใดมันจั่งเป็นแท่งเป็นแท่งนั่นนี่งามๆ
ยึดนี่ของแท่งทั้งนั้นด้วย
น่ะ กระสอบหนึ่งมันมันหน่อยๆบาทแล้วพี่น้องสองร้อยบาทมาเด้อสอบหนึ่งนี่
มันธรรมดา
บ่แม่นธรรมดา
ทีนี้ปูวิโรจน์นี่นี่นี่ เรียกกระชอบมาด้วยนี่เดี๋ยวให้มัน
หนึ่งกระสอบเข้าไปพี่บ้าน
เอาเดลงมาหน้านี่
ตกลงทุนพี่น้อง ตกลงทุนเจ้น้อง
ได้ไล่ไป
ทานงามๆย่ำย่างหยังกระแซบ
กับเขา
แรงกินข้าวกับหยังนอ อยากกินหมูกระทะ
คือได้เล่เพื่อรถ มันหักหักเอาหยัดเลยนี่
สวัสดีครับก่อนน้องฟอร์ดเรนเจอร์ลูกตาบอยเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อ
ลูกชายลาครับลูกชายลามุ่นขอนลูกชายลาบ่
ลูก ลูกไส้ละ
มา
บ้ากะเคี้ยว
นั่น มาสองมังน้ำในถังมันหันบ่ได้ได้ไป
บ้าบ้าเที่ยว
เอาลงกับสุมรถที่สวนซาเล้ง จอดไว้เบิดคืนมันเป็นอ้อยเนาะ
เที่ยวเป็นบ้า เอา ได้แล้ว
พวงมันอยู่หั่นมันหนัก
นั่นละ
หยังน้องหลานกูมุนปุยอยู่ปะ
มันคือมีมุ่นนะ ตัวมุ่นคือมันมุ่นอยู่อันนี้
ก็ดำตัวบักหลา
ดำก็อาบน้ำมือ
อยากลง คลิป
เที่ยวเรื่อง
พุ่น ลูกอีตาบอยก็เฮ็ดคือพอมันเป็นพุ่นน่ะโอ
โอ้เก่ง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 โอ้
้
ลูกชายข่อยซอยงานเก่งเด้อพี่น้องเอาลูกอ่ะเออเก่ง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  ดำปานค่อยนี่กูดอูดหลูดเถอะวะ
เข็มเงียบกูอยู่ไสเนาะบาดนี้เนาะ
น่ะ อ้าว
โอ้
อ้าว
เอานี่กระสอบนี่ปูของนี่นะนี่มันคือไล่เป็นรถ
เอาไหมกระโจนมาให้เลยนะ
อ่า
น่าหือ
เพื่อคิดได้โยงให้เป็นอันนี้รถ
เออ
ชิมใส่
นี่
เวลาขณะนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะเออพี่น้อง ทิมมาให้ยังนะลูก บักลาทิมให้ยัง
ไปสั่งทานสั่งได้เด้อซื้อทานแถมคน
ฮะ ซื้อทานแถมคนเขาว่าอันนี้ก็โสดเด้อจ้ะเด้อนี่
ซื้อทานแถมคนนะ
มีแต่ผู้บ่าวเบิด นี่ ผู้บ่าวเบิดอยู่นี่ก็ดี แต่ว่า
ทักมาถือใจให้ฟรี
นั่น ทักมาว่าสั่นคอมเมนต์มาเขาว่าคันถือใจให้ทานชอบหนึ่ง
ทานไม่บด
ต้องได้ถูก
ให้ฟรีเขาว่าค่ากดไลค์กดแชร์ให้
หาคนแรก
หาคนแรกเขาว่ามีแต่ผู้สาวเด้อขอต้อนรับ
ไปท่านกับท่าน
เอาแต่เฉพาะผู้หญิงนะเขาว่าเป็นผู้สาวโสดบ่มีแฟนนำ
มีผัวบ่
มีผัวบ่เอาเขาว่าเบิ่งแหน่
ย่านผัวเขาเจ้าให้
อ่ะเรียบร้อย ยัดเอาเรียบร้อย
บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยบ่ต้องซื้อเขาเผาเอาเองทานก็ได้พอได้ย่างซี้นย่างเนื้อย่างทุกอย่าง
ผู้ใหญ่บ้านฟองสีเขาพร้อมเด้อครับเด้อใช้บริการได้
เอ้า สีได้สีดีสิ
สีได้สีดีสีเศร้าสีแรงสีเด็กขอยสีคอนสีแจ้งสีขวมสีไงาย
แก้ก็สี
แจ้งกะสีมืดกะสีใต้หอดไฟสี อือ คันคันบ่เห็นหู้มันเอาเขาใส่ก็เปิดไฟเบิ่งซะก่อนแล้ววะ
ถ่านงามซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแมลงบรรยากาศดีดีบรรยากาศเย็นเย็นแต่ว่าลูกพี่คอยอยู่ในเตาน่ะบ่แม่นหน้าตามอมแมมดำแล้วบ่พี่น้องจากรอๆลงไปเตาถ่านเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยเด้อ
ฮอหน้าอย่างนี้ลูกพี่กูไปฮอดตั้งแต่เปิดออก มาลูกมา
มันบ่ได้แล้วมันปิดเทแล้วมันก็ดูดซ้ำดูดผดัง
เด้อ
อัน บาด
เก่งเก่งเก่งลูกหลานนะ
ออกมาจากอัน เตาถ่าน
เออเก่งไปลูกหลานเก่งไป กูสิเงี้ย
ออกมาจากเตาถ่านก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเด้อพี่น้อง
อืม
ให้อยู่เอาตันเอาเตา
มีรักแท้บ่เนาะรักแท้นั่นก็พุ่มเผาทานเนี่ย
นั่น
ต้องการรักแท้ รักปลอมๆไม่เอา
นั่นต้องการรักแท้
ข้างบ่เอาไปค่ายนี่บ่
รัก จอมปลอมเขาไม่เอาเขาว่า
รักแท้แถมทานพร้อม
แน่นโลดงัด
รักแท้เด้
<laughs>
มันมุนเนี่ยเปียก
พ่อกับลูก เสือแดงกับเสือแดงเริ่มมอมแมมแล้วนะจ๊ะตอนนี้
เสือแดงกับหมาลาย
นั่นนี่ทางฟ้ามันบ่เอาได้นี่
ลูกไซลาลูกไซลาตาบอย
ใครจะเป็นชอบโลด พวกกับพวก
มามา
มันบางมันมาลงตอนนี้ก็ก่ออิฐตัว เสีย หันดากก็ก็แล้วแต่สายอิฐตัวนี้
ได้แล้วนี่สูตรลงแล้วตำรวจด้วย
เจ้าค่าบีบสิเราบ่ค่าบีบเกมมื้อนี้
โอ้ถ่านมีแต่
เฮ็ดทุกแผง
งามๆ
การรอมีงามครับพยาบาล เนาะ
น้องฟอร์ดเรนเจอร์
หมายเป็นมันเป็นกับผู้ดี
ตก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  คุณนะน้องฟอร์ดเล่นเด้อพี่น้องเด้อตามประสาเด็กน้อยบ้านอัน พื้นบ้านเฮาเลี้ยงแบบ
ยางออกบ่ลูกพี่มื้อเช้านี่
จะได้ง่ายๆ
เลี้ยงง่ายๆลูกข่อยบ่ต้องเลี้ยงยากมากมายพี่น้องบัดใหญ่มาจึงสิเอาตัวเองรอด
ยางออกบ่มื้อเช้านี่ ไปกับน้ำแบนเห็นบ่
บ่ได้เลี้ยงแบบคุณหนูได้ลูกข่อย
จำแม่นได้เฮียจะหีเกย
บ่ได้เลี้ยงแบบคุณหนูเด้อจ้าเด้อเลี้ยงแบบ
มันได้ออกจากเทื่ออยู่บ่
พื้นบ้านเฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ท่าน เอ๊ะคันคันออกมาได้เลย
มื้อนั้นก็ได้ยินข่าวว่า
บ่มีหมอก
ไปแจก
แข็งแรงเถอะเด้อจ้าน้องฟอร์ดนี่เด้อ
เงิน หางเครื่องสาวแดนเซอร์แซ่ซ่าบ่
เลี้ยงจั่งซี้แข็งแรงแข็งแรงเลี้ยงแบบใหญ่ธรรมชาติเลยลูกข่อย
มื้ออยู่วัด
โอ้พุ่นน่ะเก่ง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 เอาตบมือให้เจ้าของนะลูกตบมือให้เจ้าของแหน่ เก่งหลายเก่งหลาย
ถ้าหมอแบดนี่สิได้เก็บเพิ่มเม็ด ใช่แล้ว
มื้อนี้เก็บก็ได้เพราะว่ามื้ออื่นสิเอาลง
เริ่มเริ่ม
มื้ออื่นยังเก็บก็ได้บ่ต้องให้มันมนเอาพอได้ใช้นี่ก่อน เห็นหงเลย บ่ได้เอามามาแบดนะมื้ออื่นยังเก็บอีกก็ได้
พกขนมมาพร้อม
เพราะว่ามื้ออื่นสิมาได้ให้พาออกมาอีลง
พกข้าวจี่มาพร้อมย้านหิว
เบิ่งน่ะมันบ่ยากเด้อันรอเบิ่งนั่นมันสิมาเบิ่งดอก
อิหยังล่ะแม่
บ่ยาก
อิหยังอะ